กีฬาโนกับผมแชมป์พีรพลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลุ้นกันนะครับว่าสามทีมที่จะตกชั้นจะเป็นใครสำหรับทางด้านของฟุตบอลไทยลีกนะฮะได้ไปแล้วหนึ่งฉะนั้นวันนี้มีสามคู่จะมีสองในสามจะต้องตกชั้นคู่แรกท่าเรือครับท่าเรือบอกว่าถ้าเกิดชนะรอดเลยแต่ปัญหาของท่าเรือคือท่าเรือเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าบุรีรัมย์และบุรีรัมย์ต้องการไม่แพ้ที่สุดเพื่อจะจบฤดูกาลนี้ไม่แพ้ใครเลยจะเป็นอย่างไรชมกันคู่แรกครับ นี่ครับหากท่าเรืออยากรอดต้องชนะบุรีรัมย์แต่นัดนี้แชมป์ไทยลีกในชุดขาวยำเละครับด้วยสองกองหน้าบราซิลจิลเบร์โตมาเชน่าเบอร์ยี่สิบสองเหมาคนเดียวสามลูกนะครับจบฤดูกาลนี้ซัดไปยี่สิบเอ็ดประตูเป็นดาวซันโวอันดับสามและเดียโก้ลุยซานโตคนนี้ชิปเหนือชั้นอีกหนึ่งจบฤดูกาลในฐานะดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของไทยลีกสามสิบสามประตูบุรีรัมย์ถล่มท่าเรือ ห้าหนึ่ง ท่าเรือตกชั้นเป็นทีมที่สองนะครับส่วนบุรีรัมย์เป็นแชมป์โดยไม่แพ้แม้แต่นัดเดียวรองแชมป์เมืองทองที่สามสุพรรณ ได้สองทีมแล้วฉะนั้นเหลืออีกทีมหนึ่งครับจะเป็น บี อี ซี เทโรหรือว่าสระบุรีที่ตกชั้น บี อี ซี เทโร ยี่สิบ ปีนะครับไม่เคยตกชั้นเลยหากอยากรอดต้องบุกไปชนะเชียงรายนั่นจะเป็นการรอดครึ่งตัวหมายความว่ายังไงดูเทโรก่อนตอนแรกขอชนะก่อนจะชนะหรือไม่ชมกันครับ เทโรในชุดขาวนะครับสตาร์ทร้อนเป็นไฟฮะธีรพลเยาะเย้ยกองกลางวัยยี่สิบเอ็ดซัดก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ และนาทีที่สามสิบเก้านะครับเมสซี่เจครอสโฟเดนยาคิเต้กองหลังไอวอรี่โคสสองประตูต่อศูนย์ เข้าครึ่งหลังเจชนาทิพย์แหกแล้วก็ไหลให้กับเอกชัยฤทธิพันธ์สามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห พายุรุกยังไม่จบบุกแบบบ้าพลังดูคุณผู้ชม บี ซี เทโรในชุดขาวซัดติดเซฟเจนรบยิงไปชนคานนะครับก่อนจะเป็นเกรกกองหน้าอินโดยิงเป็น สี่ศูนย์ แล้วก็วิ่งมากอดโค้ชรังสรรค์ในชุดดำทำไมไม่เล่นแบบนี้ตั้งนานครับ บี ซี เทโรทำไมไม่เล่นแบบนี้ตั้งนานนี่เกรกสอยอีกฮะเหมาสอง บี ซี เทโรบุกมาถล่มห้าประตูต่อศูนย์นะครับหมายความว่ารอดไปครึ่งตัวคราวนี้หน้าที่ก็คือแช่งครับแช่งให้สระบุรีแพ้สระบุรีต้องบุกไปเจอชลบุรีอันดับสี่ง่ายๆครับสระบุรีเสมอหรือว่าแพ้ชลบุรี บี ซี เทโรรอดสระบุรีร่วงแต่ถ้าเกิดสระบุรีบุกไปชนะชลบุรีถึงถิ่น บี ซี เทโรร่วงสระบุรี รอดชมกันครับ ทุกคนเชื่อว่าชลบุรีในชุดน้ำเงินชนะแน่ฮะแต่ว่าสิบเจ็ดนาทีผ่านไปสระบุรีมาได้ลูกที่จุดโทษนะครับ และเป็นทางด้านปิยชาติศรีมะเรืองยิง หนึ่งศูนย์ บุกมานำชลบุรีฮะ แล้วท้ายครึ่งแรกนะครับสุรเดชธงชัยดันจัดไปเป็นสองประตูต่อศูนย์และก่อนจบเกมสิบเก้านาทีดิวบิรัมกองหน้าไอวอรี่โคสต์สามประตูต่อศูนย์สระบุรีครับบุกมาชนะทางด้านของชลบุรี เอฟ ซี นะครับเท่ากับว่า บี อี ซี เทโร ตกชั้นสระบุรีรอดเขาบอกลีกที่ดีก็คือลีกที่คาดเดาไม่ได้นี่คาดเดาไม่ได้จริงๆนะฮะสุดท้ายเทโรท่าเรือ ที โอ ที ตกชั้น